กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไม่ได้เล่นนะไม้หน้า
เล่นเหมือนเดิมนะปล่อยไม้หน้าเล่นก่อนเราเล่นจังหวะสองไอ้พวกกลางอ่ะ
ผมรู้ละผมปล่อยเลย
เรา
ผมไม่เปิดให้ละ
ค่อยๆกลืน
กูเปิดแล้วกูเหงากูไม่เปิดละ
มึงไม่ต้องฟิกตัวเองขนาดนั้นว่าเฮ้ยกูมีหน้าที่แค่นี้กูต้องทำแค่นี้มันจะทำให้มึงกดดันเว้ยยืดหยุ่นได้เว้ย
อิสระนะ back to basic นะอันนี้คือมึงกลับมา back to basic
ใช่ พวกแพ้ไม่ได้เข้าใจปะ
ชิว
เหมือนที่บอสบอกลี่นี้แพ้ก็คือไม่เป็นไรไม่มีใครตายมึงก็ยังอยู่เหมือนเดิมซ้อมเหมือนเดิมหลังจากจบ
รวมกันตั้งกี่คนนี้
ใช่ชนะหรือแพ้ก็ยังได้เล่นอยู่ดีเอาเอาไปเรื่อยๆน้องเราแค่เอาตรงเนี้ยเป็นประสบการณ์อย่างเดียวเลยชนะถือว่ากำไรแพ้เท่าทุน
ๆแล้วลงลงห้องกันนะสี่เจ็ดแล้วลง
ไม่ไม่ต้องต้องบอกว่ามันไม่เหมือนซ้อมเว้ยเพราะว่า เพราะว่าในเมืองมันมันแหลกไอ้เหี้ยไอ้ไอ้คนที่แม่งโหดๆในซ้อมน่ะกูบอกเลยมึงต้องเปลี่ยนแบบมึงต้องเปลี่ยนตัวเองอ่ะนิดนึงอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยถือว่าได้ประสบการณ์เลยว่าแม่งต่างกันขนาดไหนขนาดผมเนี่ยไอ้เหี้ยสี่สิบ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย
ยังไม่ยังไม่ทานข้าวเลยครับบอส
ลางสังหรณ์ขอแค่พวกมึงตะโกนตายบ่อยๆแล้วก็คอไฟเรียกเพื่อน
ฟิลฟิลแม่งต่างเลยไอ้เหี้ย
ชนะชัวร์รอบนี้
ไหวไหวไหว
ไอ้ไอ้ใครที่เสียงเสียงลั่นๆอ่ะตะโกนหน่อยนะตะโกนหน่อย
รอบรอบนี้กูไม่เดินก่อนนะหลังหลังกูต้องไม่มีใครนะหลังกูต้องมีแค่ลุงนะหลังกูต้องมีแค่เซตหลังบ้านนะ
มีแต่คอมกาก
หลังกูต้องไม่มีใครนี่ back basic นะกูไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงนะกูเสี่ยงแล้วกูหายเลยโทษทีรอบนี้กูไม่รอบนี้พวกมึงต้องเดินนำกูนะกูไม่นำให้นะ
มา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 
ปีศาจ
ขอดูลูกบ้าพวกมึงหน่อยดิไอ้เหี้ย
หกแล้วนะสี่หกแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัว
สี่เจ็ดนะสี่เจ็ดแล้วนะสี่เจ็ดแล้วนะ
ลง
ลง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 
ลงลงอย่าเบอร์ลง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 เดินลงเดิน
หยิบอาวุธเลยหยิบอาวุธเลย
ขึ้นไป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 หลังหลังกูต้องไม่มีใครขึ้นไป พี่ดีเดินพี่ดีเดินพี่ดีมึงต้องได้เดินเดินได้เดินไปมึงต้องได้เดินมึงต้องได้เดินเคสมึงต้องได้เดิน เออเชื่อผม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 
อีกนาทีนึงนะ
นี่นี่ผมนี่พี่
ไปหน้าใส่หน้ากากมาพี่น้อง
ไม่ต้อง
หลอกพวกมึง
ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องไปสูงเกินไม่ต้องไปสูงเกิน
ถอยถอยทำให้พี่ทำอีกทำอีกทำอีกใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอตรงนั้นแหละ
ถ้ามึงดันสูงเกินมันจะได้ชุบรถเว้ย
ใช่ใช่ถ้ามึงดันสูงเกินมันจะชุบรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดตัวชุบข้างหลัง
เสียงด้วยเสียง
ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งไป
นาทีหนึ่งนาที
นาทีนึง
ไม่มีไม่มีใครกล้านำให้กูเลย
มามามา
มามาชน รอให้มันชนนะรอให้มันดันมา
มามามาขึ้นไปขึ้นไปข้างหลังกูต้องไม่มีใครขึ้นไปขึ้นไปชนชนแค่ชน
มามามา หยิบมาหยิบมันมาหยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วย
ไปไปเฮียมึงไม่รู้มากเลยยอมได้ไม่มีเฮียอะไรเลย
มันเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะตนมาด้วย
กันกันกัน
เฮ้ยหัวกูยังแข็ง
เอาตนมาดีมันตายเยอะ
กลับมากลางนี่กลับมากลางนี่กลับมา
กันไปก่อนกันไปก่อน
นี่กลับมาตรงกลาง
เก๊กลับมาตรงกลาง
เออมึงเอาตกมันไป
เก๊กลับมาตรงกลางเก๊กลับมาตรงกลาง
มึงเอาตกมันไปชิวแล้ว
กลับมาตรงกลางกลับไปตรงกลางเพื่อนกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางตีดิตีดิตีดิ
ชุบกันดิชุบกันดิชุบกันดิ
กลับไปตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เฮ้ยหลังบ้านมาช่วยกูหน่อยสองคน
กลางนี้เล่นตรงกลางนี้เล่น
บ้านหลังบ้านมาช่วยกูหน่อย
กลางกลางไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วเพื่อนไหวแล้ว
ไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
เล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางนี่มาเล่นตรงกลางมาเล่นไปเลย
ขึ้นไปตรงกลาง
มันจะทะลุมันจะทะลุเกมมันจะทะลุเกมมันจะทะลุ
เพื่อนมากูเพื่อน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 
เรียกมาเติมเรียกมาเติมกูมาเติมกูมาเติมเล่นเลยกัน ไหวอยู่ไหวอยู่เราเกินแล้วเกินแล้วชุบ
อย่าห่วงบัฟ
พี่พี่หลับเล่นไปพี่หลับผมทะลุเอาเพื่อนพี่
อย่าห่วงบัฟตะโกนบอกในไฟนี่อย่าห่วงบัฟอย่าห่วงบัฟอย่าห่วงบัฟ
คืนคืนหยิบศพด้วยหยิบศพด้วย ด้วยหยิบศพด้วยไปไปเกาะไอ้กะที่โล่งกะที่โล่งกะที่โล่งกะได้กะที่โล่งเลยกะได้กะที่โล่งเลย
สวยดันกลับนะเสร็จแล้วดันกลับนะ
ขวามือ
ดูขวาหน่อยดูขวาหน่อย
ขวามือ
เดี๋ยวกูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้มึงกลับเข้าไซด์เลยมึงกลับเข้าไฟเลยกลับเข้าไซด์เฮียกูเล่นวาโลเยอะเกินนี่เฮีย กลับเข้าไฟกูก็ผิด
มามาเลยดึงกลับมาดึงเพื่อนกลับมา
ปิดคมคมนะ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 ขอปิดคมคมนะไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลางโรดี้โรดี้ตลอดไปตรงกลางโรดี้ตลอด
กูเล่นวาโลเยอะเกินนี่เฮีย
รถเลยนะรถมาถมหน้ารถมาถมหน้ารถเพื่อนมาถมหน้ารถมาถมหน้ารถเก๋มาถมหน้ารถเก๋มาถมหน้ารถ
เออ
ไม่ย้ายที่กักหน่อยย้ายที่กักศพหน่อย
มา โซนดีๆโซนดีๆอย่ากระจายอย่ากระจายหยิบเพื่อน
มึงย้ายที่กักศพเลยดิ
มามาพี่ให้พี่ให้อย่าเบอร์เบอร์เบอร์
เยอะเกินจะอู่ไปข้างหน้า
สวยสวยสวยกักศพไว้
ตรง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 ยาวมันเล่นมันเล่นแรงจังเลยมันรวมกลุ่มหน่อยเว้ยมันเล่นตรงกลางเลยมันเล่นกันเลย
เออแล้วปล่อยปล่อยศพเสียอู่ปล่อย
ยังศพดิยังศพดิน้อง
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมันเล่นตรงกลางหน่อย ไม่เค้กครับไม่เค้กครับ ไม่ตรงกลางไม่ตรงกลางไม่ตรงกลางลงหน่อยไม่ตรงกลางไม่ตรงกลางกลับมาจับหน่อยกลับมาจับหน่อย
กลับมาตรงกลางหน่อยเฮ้ยกลับมาตรงกลาง
เฮ้ยมันทะลุไปเห็นปะมึงเอาดิเฮ้ยกูตายสวยเติมกลางไฟเติมกลางไฟมึงเล่นมีดดิอย่าบอกมีแค่นั้นชุบหมดนะไม่นะไม่นะเว้ยเห็นกูเห็นกูเห็นกู
โอ้มันบัฟอย่างเดียวมันไม่สนใจเพื่อนเลยเว้ยเฮ้ยมึงสนใจเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรคนบ้ามึงให้มันบ้าไปมึงมึงเอาคนที่ฟังอ่ะเอาคนที่ฟังอ่ะโฟกัสด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบเพื่อนไปปิดชุบเกียไปปิดชุบเกียไปปิดชุบ
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิดึงศพด้วยดึงศพดิดึงศพดิ
ดึงศพมาดึงศพถอยรถมาดึงศพถอยรถมาเชื่อกูดึงศพถอยรถมามึงว่ามึงเดินเข้ามาบอกเพื่อนเขาวอด้วยบอกเพื่อนเขาวอด้วยถ้ามึงเกิดมาฟรีอ่ะบอกเพื่อนเขาวอด้วยแล้วถอยศพรถมาเลี้ยวบุญกูได้
ไอ้ที่นี่มันหลบได้ไงวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปยกบ้านยกไปบ้านเรายกไปบ้านเราค่อยๆโค้นค่อยๆโค้น
คำไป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 โหลไม่ต้องไม่ต้องกลางนี่ไฟเพื่อนน้อยจัดเลย
ไปดีไปดีไปดีไปชุบโยชุบโยโอ้ยอย่าตีเดียวกันอย่าตี
เอาไอ้เหี้ย
ไปชุบเสร็จแล้ว
กดเกิดไอ้เหี้ยไว้กลับไปเล่นเลยเอ้ยมันมาเห็นปะมึงเห็นมันมาปะ
หยิบเพื่อนด้วยนะพยายามหยิบเพื่อน
ทำเต็นท์หลังบ้านหน่อย
เสร็จแล้ว เอาเลยเลย
มามามา
พยายามหยิบเพื่อนด้วยไปหยิบเพื่อนฝั่ง
ได้มันมาอีกมันมาอีกเห็นปะ
ฝั่งนู้น
หลังหลัง
ไกล
หลังหลัง
หยิบเพื่อนไกลๆไม่
เออใจเย็นไปหยิบเพื่อน
ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนด้วยสวยสวย เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรย้ายศพ ย้ายศพย้ายศพไปบ้านฝั่งนู้นย้ายศพไปบ้านฝั่งนู้นนะย้ายศพไปบ้านฝั่งนู้นตายอ่ะเออแล้วเอากลับมาตรงกลาง
พี่ตายมาดิสัตว์ ตาย
ตาย
มาอีกมาอีกไอ้สัตว์ มาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแก่นี่เด็กไอ้ตายแล้ว
กัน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 
ไอชุบตรงนี้ขึ้นให้หมดออฟไลน์มึงชุบตรงนี้ขึ้นให้หมดมึงชุบตรงนี้ขึ้นให้หมดจุ่มไปจุ่มไปอย่ามีเพื่อนเล่นให้มึงชุบตรงนี้ขึ้นให้หมด
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยกูตายกูตาย
กูเพี้ยอะไรกันจอ
เดี๋ยวไว้ไอ้มันมันจะดันมา
รีบชุบเพื่อนเลยรีบชุบเพื่อนรีบชุบเพื่อนเลย
เฮ้ยมันตัวเดียวเอง
มึงชุบเพื่อนขึ้นเยอะๆออฟไลน์มึงชุบเพื่อนขึ้นให้หมด
ที่น่าจบน่าจบตั้งนานแล้วนะเนี่ย สวยนายสวยมาก
ตายเฮีย เฮียควาย
โง่ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรไอ้ควายมีแต่ปากไอ้หน้าเหี้ยไอ้เหี้ยหน้าหนังมึงทำเหี้ยอะไรเป็นบ้างไอ้ควาย จะหมดแล้วนะเพื่อนมึงจะหมดแล้วนะไอ้ควายเหี้ยโง่ ไอ้ตัวสะทุน มึงเด้งทำเหี้ยอะไรมึงเด้งทำเหี้ยอะไรเหี้ยโง่เหี้ยสะทุน ประมาทให้หน่อยเหลิงไอ้หน้าหนัง
เอากลางศพดิ
ไปเลยไปเลยไปเลยเออเดี๋ยวกูกันให้กันให้แปลไปแปลมาบอกเพื่อน
ควายโง่เหี้ย
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวค่อยบัฟเดี๋ยวค่อยบัฟช่วยเพื่อนก่อน
กันสองคนกันสองคนเรา
จะมามันจะมามันจะมา
ตัวนึงเนี่ยฉีกออกขวามาเนี่ยชุบกูหมดเลยนะ ฉีกออกมาเนี่ยชุบกูหมดเลยนะ แค่ฉีกออกมาตัวเดียวอ่ะขอคนเดียวอ่ะ ชุบกูหมดเลยฮัลโหล
เฮ้ยกดกดเด้งศพกันหน่อยกดเด้งศพกันไว้เพื่อนจะได้เห็น โอ้ถ้ามีคนวิ่งมานี่ชิวเลยเนี่ย
ไอ้เฮียตามทำด้วยอะไรกันวะตัด <laughs> ตามมึงทำด้วยอะไรกันไอ้เหี้ย ตามมึงทำด้วยอะไรกันอ๋อไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมกูคอเพื่อนยากไอ้เหี้ยกูลืมเข้าวอกูขอโทษเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วทำไมกูไม่เคยได้ยินเสียงเพื่อนเลยวะกูลืมเข้าวอไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่เคลียร์ให้ได้นะเคลียร์ให้ได้นะเคลียร์ให้ได้นะค่อยๆเคลียร์
ปิดไม่คมเลย เสียดายเสียดายเสียดาย
ช่วยกันเลยนะชุบช่วยกันเลยนะชุบช่วยกันเลยนะคือรักกลางคือรัก
ไอเดียเดียวนะย้อนย้อนเลยไอเดีย
ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะเคส
กูต้องโชว์ฝีไม้ลายมือละงานนี้ มันปิดแว่นไม่ได้เว้ยมันทะลุมาชุบอย่างเยอะเลย สิ่งที่ทำได้คือมันต้อง burst เว้ยแต่มัน burst กันไม่ตายอ่ะ ขออนุญาตวิ่งตามนะครับผม
ยัดหน่อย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 ตัวนี้ยัดหน่อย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 
ครับผม อัพอัพนะครับผม
ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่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 
จากพวกกูนะครับไอ้เหี้ยขยะ
ชิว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 
เอ้ยชูเพื่อนด้วยเดชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
โชว์โง่ไอ้เหี้ยหาเหี้ยอะไร
เฮ้ย
มึงเหี้ยหาเหี้ยอะไร
เป็นฮีโร่เหรอ
เหี้ยหาเหี้ยอะไร
มึงจะโชว์โง่เหรอมึงจะโชว์อะไรเว้ย
มึงรู้จักกูเหรอไอ้ควายสมัยกูอยู่มึงอยู่ไหนควาย
ที่พี่พูดเป็นไปได้นะหมายถึงเรื่องไหนนะหมายถึงอะไรนะ หมายหมายถึงอะไรนะ เป็นไปได้ เอ้ากูลืมเข้าวอยอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้ อะไรวะเนี่ยทำไม
เอออย่าบาปหลายผัวอย่าบาป
ทำไมกูลืมง่ายอย่างวะเนี่ย
ฟัง ไอ้ ไอ้ที่ด่าหลายผัวอย่าด่า
อย่าด่าหลายผัว
ตัวนี้ตัวหลายผัว
ไม่ได้ฟังหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังดิ
เฮ้ยกูบอกว่าอย่าด่าว่าหลายผัวมึงฟังดิไอ้เหี้ย
อย่าด่าหลายผัวด่าว่าหลายผัว
ไอ้เพื่อน
อย่าด่าว่าเลยลุงฟังเพื่อนด่าฟังเลยอย่าด่าหลายผัว
เพื่อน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 
พอเพื่อนพอ
หน่อย
บอกเพื่อนพอบอกเพื่อนพอมาไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วนะไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซ็ตของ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 
เฮ้ย
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หลังจากนี้พวกมึงต้อง
อุ้มกูหน่อยเออ
ไอตัวที่รู้จัก
กูเดินไม่ได้
มึงก็ฟังเพื่อน
แล้วเฮ้ยออกมาได้แล้ว
ไม้โฉอยู่ไหนเนี่ยโฉอยู่ไหนโฉ
เว้ยหลังเหนียวเว้ย
ได้ป่ะพี่
เออได้ละ
น้องเราชนะ
แต่มันแอบแอบหน้าจบตั้งแต่ไอ้นี่เนาะเซตเซตแรกที่มันน้อยเนาะหน้าจบจัดเลยนะ
มันทะลุบ่อยเว้ยแล้วแล้วมันเล่นยากอย่างเงี้ยแหละมึงฟังกันอ่ะมันมันเป็นเวฟดี ก็คือมึงก็ยังมาช่วยกูในการกักศพได้มันก็ถือว่ายังกักได้อยู่เหมือนเดิมเนาะ คือมันก็นั่นแหละตามที่โฉ
ใครอ่ะพี่ใครอ่ะ
โทรโทรไปแล้วโทรไปแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
ดูดิมึงบอกให้แกลงรถก่อนได้ตอนนี้มึงบอกให้แก
ไม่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 มึงไม่ต้องไปยืนสิมึงไปยืนทำไมล่ะ เฮียมึงมีจิตสัมผัสมันลงหรอ
ขึ้นไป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 
ประจำที่ไว้เลย
สวย
ว่าไงไอ้โฉว่าไงสิบสาม
โทรแล้วโทรแล้วเขาเขารับแล้วเขากำลังรีบ มาแล้ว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 
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปรีบเดินรีบเดินรีบเดินเดินเลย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 
ประจำที่
เดินเลยเดินเลยเดินไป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 ข้างหลังกูต้องไม่มีใครมีแค่เส้นหลังบ้าน
อย่าสูงเกินเดี๋ยว
มันถอยมันถอยนะมันถอยนะมัน
ไม่มาอีกดิมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ไม่เป็นไรมันกักที่โล่งอยู่แล้วเกี้ยว
ลงแล้วพี่ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วนะ
จะสิบห้านะ
ลงแล้วลงแล้ว
ดิเดินไปดิเดินไปดิเดินไปอีกเดินไปอีกอีกหน่อยเดินอีกหน่อย
เขาลงแล้วนะพี่
เพิ่มมึงยาดิอย่าให้เขาได้อย่าให้เขามีโซนได้ตั้ง กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
เดี๋ยวที่ไม้หน้าเล่นนิดนึง
มันลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นอยู่นะเขาห้ามขึ้นไอ้เหี้ยนี่มันก็ขึ้นอยู่นะ
ถึงเวลาไฟแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งขึ้นรถลงรถไม่หยุดเลยว่ะ
ลงแล้วพี่
ให้มันเดินมาให้มันเดินมามึงไม่ต้องไปแล้วให้มันเดินมา
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วรอรอไม้ไม้อย่าเข้าตัวตัวกันนะเว้ยไม้เจ็ด
มึงไม่ไหวนะมันแยกมันแยกมันโลก
แยกเป็นแฉกพี่แยกแยกมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยตรงกลางดันมาหน่อย
แยก กลางแผงหน่อยกลางแผงหน่อย
อย่าเบียดมาหน่อยอย่ามาหน่อย
เดิมเหมือนเดิมมา
พี่พี่ฟอนพี่ฟอน
แล้วเพื่อนมันมาแล้วเคสมาแล้วเคสมาแล้วเคสเตรียมตัวเตรียม
ไม้เจ็ดไม้เจ็ดไม้เจ็ดรอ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 ไม้เจ็ดรอ
เพิ่นเปิดแล้วเพิ่นเปิดแล้วเพิ่นเปิดแล้วเอาเอาสวยสวย
เลยไปเลย
เพื่อนเยอะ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 มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
กลัวมากกลัวมากกลัวมากกลัว
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
หยิบมันมาแล้วหยิบเพื่อนมา
เอาเพื่อนด้วยดิเฮ้ย เฮ้ยเอาเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งห่วงบัฟดิ
เอาห่วงบัฟดิอย่าห่วงบัฟดิ
มาเฮ้ยมามามาเกี้ยวมาหลังบ้านสิเกี้ยว
มันมากูจับอยู่กูจับอยู่จับอยู่
เขาตายเยอะมากเขาตายเยอะมาก
เฮ้ยมาโซนเลยมาโซนเลย
จับเพื่อนจับ ตัวกลางเช็คกันมาตัวกลางโดนบอกตะโกนบอกเพื่อนหน่อยกับตัวกลางตะโกนบอก
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ไม้จัดเลยขอตรงกลางหน่อยครับ
กลางมันจะหมดแล้ว
ไหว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 ชิวจัด
กูตายกูตาย
ให้มึงกลับมาหน่อยมึงกลับมาหน่อยกลับมาหลังบ้าน
โซนกลางหน่อยเฮ้ยมึงกลับมามึงกลับมาหน่อยมึงกลับมาหน่อยมันไม่มีกักศพมันไม่มีที่กักศพ
พี่เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวาศพเพื่อน เข้าวอเกิดมาเข้าวอบอกเพื่อนเกิดมาเข้าวอเกิดมาเข้าวอเพื่อนเกิดมาเข้าวอ
เฮ้ยมันมันมันเดินขวานะมันเดินขวานะมันเดินขวา
ตรงกลางน้อยตรงกลาง
มาช่วย
มันเดินขวานะบอกเพื่อนมันมันเดินขวา
มึงได้ศพ
ลุมอย่างนั้นดิ
ไอ้มึงได้ศพมึงกักสวนมาได้นะกักสวนกักสวนมาบ้านมันแทนได้นะ
เออพี่กลับบ้านมันมันได้นะกลับบ้านมันนะพี่ธนาพี่ธนากลับมาพี่ธนา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดได้เพื่อนเปลี่ยนมีด
ไปกลับมาปล่อยปล่อยปล่อยวาง
มึงกักบ้านมันได้นะเว้ย
ครบมึงไปครบเพื่อนดิ
ดึงศพได้
เออมึงกักบ้านมันนั่นแหละ
เพื่อนด้วยพี่
กูชุบให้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 
หยิบเพื่อนชุบเร็วๆหน่อย
หยิบเพื่อนชุบไว้หน่อยหยิบเพื่อนชุบไว้หน่อย
ไม่มึงกักบ้านมันกักบ้านมันฟังกูกักบ้านมัน
กลับบ้านมันกลับบ้านมันน้อยพี่มาเติม
อย่าบ้าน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 
มาเติมหน่อยได้ไหม
อย่าบ้านอย่าบ้าน
เออมึงกักบ้านมันแล้วมึงดูตัวอ้อมดีๆมึงดูตัวอ้อมดี
ศพมันมาศพมันมา
เฮ้ยเปลี่ยนมีดใครไม่ใช่เซตหมายเปลี่ยนมีดเปลี่ยน
ๆตาย
มีด
โง่จัดโง่จัด
โง่โง่โง่
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยกูแล้วไม่ได้หยิบหยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเพื่อน
อยากเด่นหน่อย
มาปล่อยศพไปมาใกล้ๆหน่อย
ลงลงฝั่งศพหน่อยลงฝั่งศพหน่อย
ปล่อยศพ
ไม่ต้องห่วงมึงมึงมึงอย่าให้มันทะลุมึงอย่าให้มันทะลุพอ
ปล่อยศพแล้วเดินขึ้นมาเร็วๆ
มึงอย่าให้มันทะลุพอกูป่วนให้หลุมศพพวกเราอ่ะเดี๋ยวกูไปเอาให้มึงแค่อย่าให้มันทะลุพอมึงค่อยๆเก็บเออมึงค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูชุบเพื่อนให้
มึงกลับมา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 กลับมากลับมาตัวหลุดกลับมาตัวหลุดกลับมาตัวหลุดตรงรถตรงรถกลับมาตัวหลุดขึ้นไปก่อนตรงรถ
ต้องสนใจมีกูอยู่ไม่เป็นไร
เอ อเดี๋ยวกูชุบให้มึงแค่อย่าให้มันทะลุมึงแค่อย่าให้มันทะลุ
ไปแล้วมันไปเอออย่าให้มันทะลุอย่าให้มันทะลุ
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไล่ชุบให้หมดเลยหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวกูไล่ชุบให้หมดเลยน่ะมันทะลุไปแล้วมึงเห็นไหมน่ะ
พี่พี่เดี๋ยวผมไปพี่ไปเล่นพี่รอดนะพี่เห็นหลังบ้านเราปะ
เห็น
ผมเองผมเอง
ไหวแล้วไหวแล้วกลับไปรวมเพื่อนเลย
มึงอยาก
ไปแล้วไปแล้ว
มึงดูตัวทะลุดิ
เฮ้ยกูกูจะไปเอากูจะไปเอากูกูชุบเองกูชุบเอง
โฟกัสตัวทะลุโฟกัสตัวทะลุ
มาแล้วเติมมาข้างมาเติมข้างหน้าหน่อย
ไปขึ้นไป
มาเติมมาเติมมา
มันมีตัวทะลุอีกหนึ่งเห็นปะตัวทะลุอีกหนึ่งอ่ะตัวทะลุอีกหนึ่งเห็นปะ
เฮ้ยหยิบตัวออกมาตรงกลางหยิบตัว
ย้ายศพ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 ฟังลุง
ย้ายศพมาตรงกลางย้ายศพมาตรงกลางตามเสียงกู
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
กูย้ายศพมาตรงกลางฟังเสียงกูตามมา
ย้ายศพมาตรงกลาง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 ฮัลโหลเกิดมาเข้าวอเกิดมาเข้าวอเกิดมาเข้าวอย้ายศพมาตรงกลางย้ายศพมาตรงกลางย้ายศพมาตรงกลางปล่อยมันนะปล่อยมันนะปล่อยมันนะที่มันไปชุบตรงกลางอ่ะไอ้ที่มันไปชุบที่อื่นอ่ะปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมันเฮียนั่นก็ตรงกลางไอ้สัตว์สมาธิสมาธิสมาธิ
ไหวแล้วสวยสวย
มึงถีบมึงถีบให้กันมึงได้เมย์แล้วนะ
เพื่อนเขาบอกด้วยบอกเพื่อนเขาบอก
ให้การได้เมนะเว้ยถีบให้การได้เม
ค่อยยัดค่อยยัด
มึงอย่า
ค่อยยัดค่อยยัด
พอแล้ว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 
ไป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 ตาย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 พี่ตายตายตาย
สวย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 มึงทำดีมากดิ
มาดิไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนอีโก้ไอ้คุยแอ๊กเว้ย
บัฟระวังด้วยนะบัฟระวังด้วยนะครับ
เฮ้ยบัฟระวังด้วยนะเพื่อนใจเย็นใจเย็น
บัฟได้บัฟได้บัฟเลยแต่ระวัง
บัฟไปเลยแต่พอประมาณ
ไม่ดีเอาให้สุดดิเอาให้สุดดิ
ไอ้เหี้ยหัวแก๊งมึงอะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดมึงฟัง
หมดเลยเฮ้ย
ที่บ้านเรา
ด่านไปให้มันเล่นไม่ออกอีผู้หญิงตัวเนี้ยด่ามันดิให้มันเล่นไม่ออก
โฟกัสโฟกัสบัฟไปโฟกัสบัฟไปเพื่อน
เกมด่ามันดิ
สวยนั่นแหละโฟกัสบัฟไว้โฟกัสบัฟไว้จังหวะนี้แหละเออนั่นแหละมึงบัฟเข้าไป
ปากดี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 น้องปากดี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 น้องเหี้ย
ไรสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิ
อย่าตายไหมเพื่อน
มึงพูดดิเหี้ยมึงพูดดิ
สวยมาก
มึงพูดดิปาก
ดิยัดไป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 อีนี่มันกลางไอ้เหี้ยยัดไปดิยัดไปดิยัดไปดิ เราตายชุบได้เราชุบไม่ได้เว้ยน้อง
ยัดไปเลยยัดเฮ้ยมึงอย่าบัฟกูหัวอะไรเฮ้ย
คุยอะไรไม่ได้ ไอ้คุย
ไม่เป็นไรพอดีพอดีเพื่อนพอดีพอดี
วันนี้กูมาแจก
โอ้ยควายโอ้ยควายมาฟอร์มรู้จักกูไอ้คุยตอนกูอยู่นู่นมึงอยู่ไหน
เรื่องผัวผัวเมียเมียใจเย็นๆเรื่องผัวผัวเมียเมียใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
ไม่แต่
ส้ม
มึงแต่มึง
สติ ส้มสติส้ม
แต่มึงอย่าไปมึงอย่าไปเบรกตรงที่พวกมันศพพวกมันอยู่ดิเชี่ย
ไม่ผมออกมาออกมาพูดในวอลแล้ว
เบรกในวอลข้างนอกเอาเออ ข้างในมึงแค่เบรกธรรมดาพอ
ฟัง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 
ใครเลยวะต
ฟังฟังฟังใจเย็นใจเย็นมามามาหนึ่งสองสามจึกจักจักจึกจึกจึก
ไปเพื่อนไปไปเพื่อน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 
กูออกออกไปออกไปออกไป
พอดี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 เพื่อนพอดีพอดีเพื่อน
หมอมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
ด้วยมีจุดจ้าจ้าด้วย
โคตรขีดเลยว่ะน้องชาย
มีจุดจ้าจ้าเว้ย
เฮ้ยได้จิก
คิวจัดรอบนี้คิวกว่าเดิมเครียดเครียดฝั่งนู้นเครียด
ผมเข้า
สวยมากเพื่อนโฟกัส buff กันดีมากเลย
โหลโหลเพื่อน
ครับคันนี้บอส
ใช่เหรอกูไม่ตายเลย
เพื่อนเพื่อนโหลเพื่อน
กูไม่ตายเลยเหมือนกัน
มีสติหน่อยดิมึงโห
พี่พี่พี่ไอสัตว์เอ้ยเอาไปมาขับคันนี้ก็ได้ขับคันนี้ก็ได้
ถือถือถือว่าโฟกัส buff กันดีเพื่อนไป
ไม่ตามมึงต้องเป็นคนเบรกเพื่อนไม่ใช่มึงขึ้นไปคนเป็นไปบัฟเพื่อนไอ้เหี้ย
ไม่ผม
เพื่อนก็ตามมึงดิ
หลังหลังเบ้า
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ